สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนฉีกขาให้ตรงกันดีกว่า เอิ่ม อันดับแรกนะทุกคนทุกคนจะต้องฉีกขา ทั้งแบบแนวนอนและแนว แนวนอนแล้ว และแนวขวางและแนวแนวอะไรนะแนวตรงและแนวไม่ตรงได้นะ ซึ่งเราจะต้องมีเส้นบ้านด้วยนะเส้นกระเบื้อง เราทำอย่างนี้ก่อนนะ ทำเป็นอย่างนี้ให้มันตรงเส้นนะคะด้านนี้ แล้วก็นอน แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ หากำแพงอะไรมาดันนะ ตอนนี้เราก็คือไม่มีกำแพง เราพื้นที่เดียว และ นายให้มันเข้ากับที่ ทำอย่างนี้ แล้วก็ข้างหน้าก็ทำเหมือนกันเลย ก็ แล้วก็เริ่ม ตรงนี้ยังทุกคน โอเค แค่นี้นะคะ เราก็จะทำได้แล้ว บ๊ายบาย